อ่ะแต่พูดถึง
โอ้น่ารักมาก
เรื่องของความผิดผิดพลาดความพลาดเนี่ยคนเรามันก็พลาดกันได้นะคุณเอาจริงๆนะเรื่องราวต่อไปเนี่ยคุณถ่ายรูปอยู่ดีๆคุณอาจจะพลาดแบบนี้จนได้อะค่ะ
อืม จริง
โอ
คน้ล้ม
ยดิฉันเจ็บแทน
โอ้
อย่าข้าม
ให้ทำไง
ให้ขำ
อุ๊ย
พอดูเพื่อนดิเพื่อนขำตัวโยกกันหมดแล้วเอารึดกรึ้ง
โอ๊ยก้นกกฉัน
เอา ดูเพื่อน
ยัง
เพื่อนโอ้ตัวโยกตัวโยนตัวโยกตัวโยนกันหมด
ยังไม่เห็นมีใครมาช่วยดึงขึ้นสักคน
ใช่ตอนนี้ลุกไม่ได้แล้วนะ
เออ
ทำไม
เจ็บก้นกบ
โอ้ ดี
โอ้ไม่ถามเพื่อนสักคำเหรอเจ็บไหมอะไรยังไงคือเอาเอาจริงๆนะถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์เราก็ยืนขำแหละเอาตรง
ขอขำก่อนนะ
แต่อย่างนี้คุณคือก็คลิปเนี้ยได้รับความนิยมแล้วก็มีคนแบบเห็นแล้วก็สอบถามกันมาว่าเออเพื่อนยังสบายดีอยู่ไหม
อ๋อ
คนที่ล้มเป็นยังไงบ้างลงไปนั่งกับพื้นนะคะก็เลยแบบอ่ะลงไปนั่งเป็นเพื่อนเห็นไหม
ค่ะ
เออ
กลัวเพื่อนจะเขินนั่งคนเดียว
เออ
สรุปน้องตอบว่ายังไง
ว่า
ว่า
ไม่ได้ช่วยลงไปนั่งกับพื้นนะขำจนยืนไม่ไหวขาอ่อนกันหมดแล้ว
อ๋อ
นี่แหละเพื่อนแท้
ดี
นี่ไงคนล้มอย่าข้าม
อืม
ให้ขำอย่างเดียว
ใช่ครับ อุ๊ย ให้ช่วยเขาสิ
เออช่วยเขา
เออ เพราะฉะนั้นคำเตือนคือยังไงคะกรุณาใส่รองเท้าที่มีดอกยางให้ดี
ถ้าเป็นคุณคงช่วย
เดี๋ยวจะลื่นแบบนี้แล้วก็คบเพื่อนให้ดีด้วย <chuckles> หยอกกัน
เออ ใช่
แต่